เบอร์เตอร์ พี่ต้องไปเก็บป้ายน้องเข้าใจไหม ครัวน้องจะไม่มีสบายใจ นั่นไงพี่ต้องจะไม่ได้เลขความสุขกับมาพวกน้อง พี่ต้องทำได้ตั้งเป้เปิดเตอร์นี้
แต่จ้า
ครับ
ทำไมพี่ทองมีเลือดจ้า
ก็วันนั้นในวันที่ไปเก็บป้ายน้องเลย ลมพัดลมหัวดวน พัดกิ่งยางหักไส้หัวผีหัวเอกต้องเก็บต้องไล่เข้ม
โถน่าสงสาร
ไอ้ยัดแมนไม่ตายกูไม่ดังกว่าป้า เราว่าเอกไปย่อยโต เวอร์ร้อยงั้นมันว่าโตน่าสงสารมันจะย่อกูที่ คนเราเนี้ยได้มือปกไว้แต่ไม่ตายก็ไม่ดีแกว่าป้า เฮ้
ไม่ได้ไปหยอกเขา หยอกพี่ทองนั่นแหละ
ครับ น้อง น้องน้องไม่เกลียดปีใช่ไหมน้อง
ไม่เกลียดค่ะ
ครับ พี่ปีต้องไม่ต้องถามเลยนะว่าน้องรักปีไหมอ๋อแต่เพียงไม่เกลียดพอ ใช่ไหมถึงไม่เกลียดในความหมายก็คือรักใช่ไหมนั่นก็เลยดิ ถึงพี่ต้องดีดีว่าน้องสาวนี่ คือชีวิตนี้พี่ต้องแต่ชีวิตที่เหลืออยู่ที่จะดูแลน้อง
นะจ๊ะ
ครับ ชีวิตที่เหลืออยู่ ประมาณตรงวันไม่ ที่เหลืออยู่ตั้งหมดพี่จะดูแลน้องตุ่มเต้เปิดเต้นะน้องนะ กินนี้กันแต่น้องโยกับปีนี่ถือว่า พี่จะรักเต้คนเดียว
พี่ทองเปรียบเหมือนพี่ชาย
ผู้แพ้ได้แก่คำว่าพี่ใจ อย่าว่าพี่ใจเลย
ทำไมอ่ะ
คือน้องไม่รู้ความในไหม
ความใน
ครับว่าใจพี่ต้องตามป้ายน้องเลยได้พี่ต้องจะป้ายเลย เข้าใจไหมคือคนมันปีนี้ถ้าพูดไปแล้วคือ คือปีนี้ คืออย่าแรงว่ากู รอยมันรักแต่ไม่จะบอกกันนี่แก มันรักอยู่นั่นแล้วแต่ไม่จะบอก เข้าใจไหม แต่ว่าคนเราใช่ไหมถือว่ามีใจไปเรื่อยๆเลยนี่เออ ความรักของเธอใช่ไหมสำคัญจะเจนเลย เออ กูตื้อไว้ไปเจยแปรไก่ทองยิ่งจบบา โยมันปี้ยิ่งจบเลย คนเรามันอยู่ที่ชื่อแกเว้ย คนถ้าเจอดียิ่งชอบไม่ใช่ต้องเกี่ยวกับความหล่อ นะหน้าตามันไม่เกี่ยวคนเราใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ย การุมมันเป็นโตดูรูปโลกเป็นโรคเออมึงอย่าลืมกับมันที่เขาเล่นกันอย่างใจได้เถอะเบ้อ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 นี่เออ กวนชื่อทอง คำว่าทองมันมีความหมายแกยอดเรื่องเรื่อง แต่อยู่ในส้วมไม่ใจ กี้แล้ว คำว่าทองไอ้โต้มึงต้องจำนึกทองมันเป็นของแต่เรื่องอารามสวยเส้นปราทัดเมืองนครยอดใกล้แกเกิดทอง เรียนกินตีร้อยว่าเปื่อนยุ่มดีเรียนเคยมันทอง กรวยแกกรวยตีร้อยว่าเปื่อนก้มทอง ยามองตีก็ใช้มาตั้งแต่สมัยปู่ย่ากรวยทอง กันดิดตีว่าดังว่าเปื่อนตาทอง คำว่าต้องตุกประการนี้มีความหมายเหมาะแล้วดีเพ่คำว่าต้องนี้อ๋อต้องนี่ดีเป็นเออโอ้ที่เมียมึงไล่พวกแต่ดอกทองมันดีกันเนี่ยนะ ที่เขาลือกันทั้งหมู่บ้านนะ ไม่ใช่นั่นแล้วกับกูกว่าบ้า ต้องเอินกันลุยใช่มึงไม่ยกมาเปรียบเทียบอ่ะตัว ต้องดีเป็นนะจัดเป็ดวะ ต้องดีเป็นแม่นแม่มึงตายไม่ใช่ปลาอูปลองต้องเหรอ เวลาก็ปูปลองต้องยิกวิ่งประดวนหน้าตาย อย่าเล่นว่าคนเรา ที่จีบยิงอย่าแหนมหัวโยมันติดใจน้ำยาง ผมไม่ต้องนะป้าไปใช้น้ำยางจอยเป็นร้อนเลย เป็นร้อนให้ดีแต่ต้องเป็นร้อนให้ดีนะ เป็นร้อนให้ดีนะ เอ้อู้ร้อนนี่แต่งมัน อู้ร้อนนี่จะวิ่งมันระวังนะรู้จักกูจะเร็วกันนะก็ใช่ไหม ตั้มปวดได้มีแก๊งมาแต่น้อย เออ กูจีบยิงกูตื้อว่ากูมีเจอที่ดีแกนี่เออทองเห็นกูจะยิงไม่จบมึงจะย่อยเลย ย่อก็ไม่มีมงคลเจอก็ไม่เป็นมงคล แก้วเจอ ว่าแก้วมันดีนะทอง